ชีวิตเปลี่ยนเพราะรับบทนี้คนแรกในไทย ภาพปัจจุบันสมภพ เบญจาธิกุล วัย 77 ยังดูหล่อภูมิฐาน หายไปนานไม่เห็นในจอ สมภพ เบญจาธิกุล ชื่อเล่นหมู นักแสดงชายอาวุโส เกิดเมื่อวันที่ 4 ตุลาคม พุทธศักราช 2488 จบการศึกษาระดับปวส จากวิทยาลัยเทคนิคกรุงเทพ สาขาช่างไฟฟ้า กำลังจบระดับปวช สาขาช่างไฟฟ้าจากสถาบันเทคโนโลยีช่างกลปทุมวัน มีชื่อเสียงมาจากการรับบทเกย์ในภาพยนตร์เรื่อง ความรักครั้งสุดท้าย จากการกำกับของหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคล ในปีพุทธศักราช 2518 ซึ่งนับว่าเป็นบทชายรักชายครั้งแรกในวงการภาพยนตร์ไทยเลยก็ว่าได้ และทำให้คนไทยได้รู้จักกับคำว่าเกย์เป็นครั้งแรก จากนั้นก็ได้แสดงในหลายต่อหลายเรื่องตามมา โดยมักจะเป็นบทร้าย แต่บางครั้งก็รับบทเป็นพระเอก เช่นชายกลางในบ้านทรายทอง ละครโทรทัศน์ทางช่อง 9 ในปีพุทธศักราช 2520 คู่กับสันสนีสมานวรวงศ์ ปัจจุบันสมภพ เบญจาธิกุล มีบทบาทการแสดงเป็นตัวประกอบบ้างและบทของพ่อบ้างผลงานในระยะหลังได้รับการกล่าวขานว่าแสดงได้สมบทบาท จนมีชื่อเข้าชิงรางวัลนักแสดงประกอบชายยอดเยี่ยมหลายครั้ง จากหลายเรื่องเช่น คืนบาปพรหมพิราม ในปีพุทธศักราช 2546 โหมโรง ในปีพุทธศักราช 2547 และบทของพระเจ้าบุเรงนอง จากตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ในปีพุทธศักราช 2550 เรียนจบวิทยาลัยเทคนิคกรุงเทพแผนกช่างไฟฟ้า ชอบเล่นฟุตบอล ท่านมุ้ยไปพบสมภพในงานบวชของพี่ชาย ซึ่งเคยเป็นตากล้องของท่านมุ้ย เลยชวนมาแสดงหนังในสังกัด ฝึกหัดอยู่ 2 เดือน เริ่มเล่นหนังโทรทัศน์เรื่อง เงือกน้อย ในปี 2514 และยังมีเรื่องหมอผี หนังเรื่องแรก เทพธิดาโรงแรม ในปี 2517 กับนางเอกใหม่เช่นกัน วิยดาอุมาริน เป็นพระเอกคู่กับนายนา ในผมไม่อยากเป็นพันโท ในปี 2518 แม้สมภพจะเป็นนักแสดงสมทบในจอหนัง แต่ในจอโทรทัศน์ เขาคือพระเอกอันดับหนึ่ง มีผลงานละครมากมาย หลังจากหายจากจอไปหลายปี มีแฟนๆหลายท่านคิดถึงและคอมเมนต์ถึงคุณหมูสมภพมากมายเช่น คุณสมภพ เบญจาธิกุลท่านหายไปไหนแล้วครับ เดี๋ยวนี้ไม่เห็นท่านสักทีเลยครับผม อยากทราบจังครับ เป็นคู่ที่โด่งดังมากจากละครโทรทัศน์ ทั้งบทผู้กองชวีผ่อง ผู้กองยอดรักของดวงใจและบทชายกลาง บ้านทรายทองของสมภพ แม้คู่นี้จะไม่ค่อยได้แสดงร่วมกันก็เถอะ ผมชอบทั้งคู่มาก ชอบที่สุดตอนแสดงเรื่องพระนเรศวร เป็นบุเรงนอง นักแสดงที่ดีไม่ใช่แสดงออกทางท่าทางอย่างเดียว แต่ในตาต้องแสดงด้วยได้ ซึ่งคุณสมภพมีคุณสมบัตินั้นค่ะ